สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ FC ใหม่ FC เก่าครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ เป็นลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับ แม่เป็นงัวเครื่องแดงครับ ท้ายสูง 130 ครับ งัวตัวนี้ครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วสองโตครับ เบิ่งครับ โครงสร้างเพิ่นครับ เงาหางใหญ่ๆ ครับ อยากจ่อยแน่ครับ เป็นลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับ โครงสร้างแม่เพิ่นดีแฮงครับพี่น้องครับ สูงยาวครับ สูง 130 ครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ นมงามครับงัวตัวนี้ครับ เล็บดีคอขาดีครับ นมสี่เต้าครับ เต้าห้าบ่มีครับ ติ่งก็บ่มีครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ งัวโคมนี่ครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับ ได้ความใหญ่ความหนาครับ โคมนี่ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ 51,500 ครับ บ่แพงครับ งัวโคมนี่ครับ มีลูกมาแล้วสองโตครับ แม่เพิ่นอ่างใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ บ่ทกบ่ถอนครับ เบิ่งครับ เล็บงามครับ งัวตัวนี้ครับ หางยาวดกดำครับ ท้ายสูง 130 เป็นงัวเครื่องแดงทั้งสองครับ แต่เพิ่นให้ลูกดีแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ 51,500 ครับ ช่วงท้ายมีแต้มขาวจักหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับ งัวตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นให้ลูกดีครับ เดี๋ยวบ่าวตึงแถมขาพยาธิบำรุงให้อีกครับ แม่นี่ครับ เปลี่ยนเคราให้นำนะครับเด้อครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ครับ เดี๋ยวจะส่งบ่าวตึงแถมเปลี่ยนเคราให้นำครับ เพื่อความสวยงามครับ เบิ่งครับ อู้ เงาหาง หางยาวครับ หางยาวดกดำครับ ว่าหนังหนาครับแม่นี่ครับ โครงสร้างดีแฮงครับ มีปานขาวจักหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวบ่าวตึงพาไปเบิ่งลูกเพิ่นครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ แบบหนาครับพี่น้อง ลูกเพิ่นครับ เพศผู้ 3 เดือนนะครับ เพศผู้ครับ โอ้ แข้งขาใหญ่แฮงครับ คอขาใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ ลูกเพิ่นครับ มีบือมีลึงครับ ต้านเยินๆ ครับ 3 เดือนครับ จักหน่อยแม่ก็ขึ้นนะครับ ถืกยาบำรุงบ่าวตึงนี่ขึ้นทันทีนะครับ อีกบ่โดนครับพี่น้องครับ โอ้ ลูกหนาแฮงครับพี่น้อง ลูก 3 เดือนครับ 51,500 เท่านั้นครับ งัวโคมนี่ครับ น่าซื้อแฮงครับ ไกลๆ บ่าวตึงมีรถรับส่งครับ ว่าแต่พี่น้องโทรมาครับ FC ใหม่ FC เก่าครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ ที่กำลังชมคลิปบ่าวตึงปทุมราชอยู่ครับ สนใจงัวโคมครับ นมสี่เต้าครับ เชื่องๆครับ งัวโคมนี่ครับ จับได้บายได้ครับ ลูกหนาแฮงครับพี่น้องครับ บ่ได้เว้าเอาเด้อครับ โอ้ แบบหนาครับ หลังเป็นคลองนะครับพี่น้องครับ ลูกครับ หนาแฮง หูแฮงครับ พอดีเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับ เขาส่ำนี้พอดีเฮ็ดเลยครับ ถ้าสนใจครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ หรือต้องการเฮ็ดเขาก็ได้ครับ บ่าวตึงเฮ็ดเขาให้นำก็ได้ครับพี่น้องครับ ว่าแต่พี่น้องโทรมาครับ 51,500 เท่านั้นครับ งัวโคมนี่ครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกครับ เบิ่งท้ายลูกเพิ่นครับ เหง้าหางใหญ่ๆครับ ท้ายครับ เหมาะสำหรับสิไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับลูกครับ จะน้อยก็ได้ 20,000 แล้วครับลูกครับ ลูก 20,000 แม่ก็สิ โอ้ย แม่เกือบ 40,000 ครับพี่น้องครับ แม่ละ 40,000 กว่าพุ้นนะครับ แม่เพิ่นครับ บ่ผิดหวังครับ เบาๆครับ 51,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ เป็นงัวลูกผสมโตมาครับ ต่อไปบ่าวตึงแนะนำผสมเทียมเลยครับพี่น้องครับ โครงสร้างดีครับ งัวโคมนี่ครับ บ่ผิดหวังครับ 51,500 ครับพี่น้องครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้บ่าวตึงมาถ่ายทำแต่เช้าแน่ครับ บ่าวตึงสิออกไปผสมงัวครับ ไปหาแม่เร็ว เชื่องครับ งัวโคมนี่ครับ เชื่องครับ สุดท้ายบ่าวตึงก็ขอขอบคุณครับ FC ที่ติดตามช่องบ่าวตึงปทุมราชเรื่อยมาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ